นิเทศเจ็ดว่าด้วยทิฏฐิที่เกี่ยวกับตัณหาเพราะมิจฉาทิฏฐิจึงเป็นปลาติดอวนพิขูทั้งหลายสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึง่งที่บัญญัติทิฏฐิปารบปุกพันตะขันบ้างปารบอปรันตะขันบ้างปารบทั้งปุกพันตะและอปรันตะขันบ้างล้วนแต่เป็นผู้มีปุกพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปรารบขันทั้งที่เป็นปุปพันตะและอปรันตะดังนี้แล้วกล่าวบัญญัติทิฏฐิอันเป็นอธิมุติบทมีอย่างต่างๆกันเป็นอนเนกสมณะพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดถูกกระทําแล้วให้ตกอยู่ภายในแห่งขข่ด้วยวัตถุทั้งหลาย62ประการเหล่านั้นเองเมื่อโงหัวอยู่ที่เดียวก็โงหัวอยู่ในข่นั้นเมื่อเที่ยวโงหัวอยู่ในที่ทั่วๆไป ก็โงหัวอยู่ในขายนั้นพิกูทั้งหลายเปรียบเหมือนชาวประมงและลูกมือของชาวประมงผู้เชี่ยวชาญได้ล้อมแหล่งน้ำน้อยไว้ด้วยอวนตาถีเมื่อเป็นอย่างนี้สัตว์มีชีวิตทั้งหลายเป็นอันมากเหล่าหนึ่งเหล่าใดในแหล่งน้ำนี้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งหมดชื่อว่าถูกกระทำไว้แล้วในภายในแห่งอวนเมื่อผุดอยู่ที่เดียวก็ผุดอยู่ในอวนนั้น เมื่อเที่ยวผุดอยู่ในที่ทั่วๆไปก็ยังคงผุดอยู่ในอวนนั้นนั่นเองนี้ฉันใดที่ขูทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นกล่าวคือสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่บัญญัติทิฏฐิปารลบปุกพันตะขานบ้างปารพอป,ปรันตะขานบ้างปารบทั้งปุกพันตาและอป,ปรันตะขานบ้างล้วนแต่เป็นผู้มีปุกพันตาปรันตานุทิฏฐิ ปารบขันทั้งที่เป็นปุพพันตะและอัปปรันตะดังนี้แล้วกล่าวบัญญัติทิฏฐิอันเป็นอธิมุติบทมีอย่างต่างๆกันเป็นอนเนกสมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดถูกกระทมแล้วให้ตกอยู่ภายในแห่งไายด้วยวัตถุทั้งหลาย62ประการนั่นเองเมื่อโงหัวอยู่ที่เดียวก็โงหัวอยู่ในไข่นั้นเมื่อเที่ยวโงหัวอยู่ในที่ทั่วๆไปก็โงหัวอยู่ในไข่นั้นนั่นเอง